ต้องขอบคุณพี่นกมากๆที่ทำให้มินเข้าถึงตัวเพียงขวัญได้เพราะว่า
คนเก่งเลย ค่ะ
มันเป็นฉากที่ยากแล้วก็หินฉากนึงถ้าไม่ได้พี่นกมินก็ไม่สามารถที่จะทำได้ขนาดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่คุณย่าเอียดนี้โดนเกลียดไปแล้วรู้สึกไง
คุณย่าดุมากเดี๋ยวมีอีกหลายด่านค่ะต้องติดตาม
อ๋อ ค่ะ ต้องฝ่าฟันไปให้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะถือว่าหายเหนื่อยไหมคะเพราะเล่นเรื่องนี้แบบลุยมาก
ใช่เรื่องนี้ถ่ายทำกันนานมากแล้วก็เป็นบทบาทที่ยากด้วยค่ะก็ถือว่าได้กระแสตอบรับที่ดีเราตัวเราเองและทีมงานก็หายเหนื่อยแล้วก็ดีใจค่ะ
ค่ะกลายเป็นคู่จิ้นกับคุณชายโรแมนติกไปแล้ว
ก็ถือว่าเป็นกระแสตอบรับละครที่ดีที่แบบคนดูแล้วแบบชอบคู่เราอะไรเงี้ยก็ดีใจ
ค่ะ ค่ะค่ะมีบางงานอย่างเมื่อวานอีเวนต์คู่กันแบบคนถล่มห้างเลย
โอ้ยคนเยอะมากพวกเราก็ตอนแรกก็ตกใจเพราะว่าไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้พอไปถึง
รู้สึกไงบ้าง ห้างแตกเขาบอกห้างแตก
คนเยอะมากเลยค่ะก็ดีใจที่ทุกคนชอบในตัวของซีรีส์นี้อะมินว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่ตอนนี้แบบมันกำลังแบบใครๆก็ติดตามคนก็เลยมาดูใช่แล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องสุดท้ายด้วยคนดูก็ยิ่งต้องดูว่าแต่ละคู่มารวมกันแล้วจะเป็นยังไงความสนุกสนานความสามัคคีมันแบบจะเข้มข้นมาก
มันไคลแม็กซ์แล้ว ค่ะก็ชวนแซวว่าคุณถามว่าไงบ้างได้ดูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ดูเมื่อวานไหมคะเห็นลงอินสตาแกรมเมื่อวาน
เอาเหรอ
ตั้งแต่ on มาไม่ค่อยเห็นพี่เขาได้ดูแต่ก็เห็นเมื่อวานพี่เขาลงอินสตาแกรมอะไรเงี้ย
อ๋อเชียร์กันส่วนตัว
ฉากเมื่อวานมีแต่คนลงค่ะ
<laughs> อืมค่ะ
ก็ดีใจเพราะว่าเราก็ฝึกฝนแบบเรื่องรำมานานเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องที่แบบไม่ถนัดด้วย
บางคนแซวว่าเป็นโรนบีนอกจอแต่อยู่เขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ตายแล้ว โอ้ยนั่นคุณชายเหรอ
เออค่ะอาพูดถึงกับเจมมาจะมีพรีเซนเตอร์อะไรคู่กันไหมคะอนาคต
ยังไม่มีค่ะตอนนี้ก็ต้องรอชมกันไปเรื่อย
ค่ะ อืมค่ะอาจจะมีงานอย่างอื่นให้ดูเนาะอืม
ๆใช่ก็รอติดตามกันค่ะตอนนี้ดูรณพีก่อนดีกว่าใกล้จบ
ต่อจากเรื่องนี้มีต่อไหมคะ
มีค่ะตอนนี้กำลังจะถ่ายทำเรื่องคิวบิกไปถ่ายกันที่มาเก๊า คิวบิกค่ะเล่นกับพระเอก คนใดคนหนึ่งในห้าคุณชายต้องติดตาม
ตามแล้วกันค่ะฝากแฟนๆนะคะกับงานพรีเซนเตอร์ใหม่ลงทั้งละครนะคะ
ค่ะก็ขอฝากละครรณพีก่อนละกันนะคะเป็นซีรีส์สุดท้ายแล้วเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยยังไงก็ฝากด้วยศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง3แล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์คอมฟอร์ตด้วยนะคะ
ใช้กันเยอะๆจะได้ผ่องแบบนี้
ใช้กันเยอะๆนะคะจะได้หอมทั่วประเทศเลย